สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ว่าสิย่างเลาะไปเบิ่งพระเอกน้อย ไปไสบุมื้อนี้หั่น เห็นเงียบๆ ว่ะ ยินข่าวว่าบ่สำบาย ไปส่องเบิ่งเพิ่นจักเบิดก่อนครับ ใส่นอ อีคิวไปใส่นอ อีคิวไปไส คือบ่ได้ยินเสียงวะ อีคิวนอนบ่วะ อีคิวมันนอนหลับบ่ วันไปไสวะ อีคิววะ ฮะ อ้าว อยู่นี่บ่ซั่น ว้าย คือว่าบ่สบายเซาแล้วบ่นี่ อ้ายเป็นไข้บ่
อยากไอบัด
บ่
รถอีแต๊กอี รถอีแต๊ก
รถอีแต๊ก กินยาแล้วบ่ ไข้กินยาแล้วบ่
กินแล้ว
สวัสดีครับดู
สวัสดีครับ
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 ครับ เสียงงาม
เสียงงามๆ ดู เอาพ่อใหญ่สิถ่ายเอานี่ สวัสดีครับ
เสียงงาม
สวัสดีครับ
โอ้
ขี่รถอีแต๊ก
โอ้ ขับรถอีแต๊กอีกแล้ว อ้าว แสดงว่าเซาไข้แล้ว มันแก้หยังมาในหั่น โอ้ ติดเครื่องก่อน โอ้ ติดเครื่องละ โอ้ โอ้ย มันคือเป็นจังซั่น มันเบี้ยววะ โอ้ โอ้
ไม่ไป รถอีแต๊กติดลม
มันติดลมอีกแล้ว มันสิบ่ได้เรียกรถไถมาดึงขึ้นมาเนาะ ไปเนาะ ในรถอีแต๊กเนี่ยมันคือหลายอย่างแท้นี่ ป้า